สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สะพานถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าที่สุดในประเทศไทย ก็คือสะพานพระพุทธยอดฟ้านั่นเองครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็จะมีการปิดปรับปรุงครั้งใหญ่งบประมาณสูงถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท และก็จะมีการยกสะพานที่เก่าแก่แห่งนี้ให้สูงขึ้นด้วยครับ และในส่วนของการลงพื้นที่ในช่วงกลางปีนี้ ตอนนี้ก็มีการเลื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนการลงพื้นที่จะเลื่อนมาอยู่ช่วงไหน และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้แอดอยู่ที่ริมถนนจักรเพชร จุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของปากคลองตลาด ส่วนหน้าจุดนี้นะครับ ด้านซ้ายมือ ตรงถัดขึ้นไปจะเป็นถนนตีเพชร เป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เป็นวิทยาลัยเพาะช่าง และก็ดีโอสยาม ส่วนด้านขวามือของแอดจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ จุดนี้ช่วงเย็นก็จะมีคนมานั่งเล่นค่อนข้างที่จะเยอะ ออกกำลังกายจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ในคลิปนี้แอดเองจะเก็บภาพด้านบนสะพานพุทธก่อนนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าจุดนี้ครับในฝั่งพระนคร ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงฝั่งธนบุรี และช่วงท้ายคลิปก็จะมาเก็บภาพด้านล่างครับในฝั่งพระนครตรงท่าเรือสะพานพุทธสำหรับการปรับปรุงสะพานพุทธครั้งใหญ่ครั้งนี้แต่เดิมก็จะลงพื้นที่ช่วงกลางปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็ได้เลื่อนแผนลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยครับไปอยู่ในช่วงปลายปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากต้องจัดเตรียมพื้นที่ก่อสร้าง จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง โดยวัสดุบางส่วนนำมาจากต่างประเทศ รวมทั้งประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรื่องแผนการจัดการจราจรระหว่างการก่อสร้าง ที่จะมีผลกระทบกับผู้ใช้เส้นทาง โดยเฉพาะในช่วงที่รื้อโครงสร้างสะพานด้านล่าง ที่ต้องปิดสะพาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ประชาชนเลี่ยงมาใช้สะพานพระปกเกล้าที่อยู่คู่ขนานกัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่ได้มาจาก Daily News Online ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ ถนนด้านล่างจุดนี้จะเป็นที่ตั้งของถนนสะพานพุทธ ถ้าเราตามถนนจุดนี้ถัดขึ้นไป เลี้ยวซ้ายก็จะพบกับถนนจักรเพชร พบกับปากคลองตลาดนะครับ ข้อมูลจากทางผู้จัดการออนไลน์นะครับ นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบทหรือทช ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการบูรณะและปรับปรุงสะพานพระพุทธยอดฟ้า กรุงเทพมหานครว่า ขณะนี้ทช อยู่ระหว่างปรับปรุงร่างขอบเขตของงาน หลังรับฟังความคิดเห็น คาดว่าจะประกาศเชิญชวนประกวดราคาหาผู้รับจ้างได้ภายใน สองถึงสาม เดือนนี้ และจะเป็นขั้นตอนการลงนามสัญญา คาดว่าผู้รับจ้างจะเข้าพื้นที่เพื่อเตรียมวัสดุต่างๆ และเริ่มดำเนินการได้ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับแผนงานในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมโครงเหล็กสีเขียวด้านบนก่อน ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของสะพานพุทธที่จะยังคงเอกลักษณ์ต่อไป โดยคาดว่าจะมีการปิดการจราจรเฉพาะช่วงเวลากลางคืน ช่วงระหว่าง ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ส่วนกลางวันก็จะเปิดสัญจรตามปกติ ทั้งนี้ตั้งแต่กลางปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงจะมีการปิดใช้สะพานพุทธ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดำเนินการซ่อมแซมบำรุงรักษาในส่วนของโครงสร้างและตอม่อสะพาน ซึ่งจะเป็นการเสริมกำลังรับน้ำหนักบรรทุก ปรับปรุงจุดต่อของโครงสร้างสะพาน ซ่อมแซมโครงสร้างเหล็กภายในตอม่อที่เกิดการชำรุด ซ่อมแซมฐานรองรับสะพาน จะมีการต่อเสาสะพานเพื่อปรับยกความสูงของสะพานขึ้น จากเดิมอีกประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อให้เรือลอดผ่านได้สะดวก และปรับปรุงพื้นสะพานแทนของเดิมที่มีการแตกร้าวและเสื่อมสภาพ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ สำหรับโครงการบูรณะและปรับปรุงสะพานพระพุทธยอดฟ้า คาดว่าจะใช้งบประมาณในการดำเนินงานนะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท เป็นงบผูกพันระยะเวลา สาม ปี ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากทางผู้จัดการออนไลน์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมข้ามมาถึงฝั่งธนบุรีแล้วครับ จุดนี้ถัดขึ้นไปก็จะเป็นถนนประชาธิปก ถัดไปจะเป็นแยกบ้านแขกก็เป็นวงเวียนใหญ่แล้วครับ ส่วนสะพานด้านหน้าด้านข้างสะพานพุทธในจุดนี้จะเป็นที่ตั้งของสะพานพระปกเกล้า ในอนาคตถ้าจุดนี้มีการปิดการใช้งานที่อยู่ระหว่างงานปรับปรุง ก็ต้องไปใช้ที่สะพานพระปกเกล้าด้านข้างแทนแล้วครับ ยังไงตอนนี้เราไปชมมุมมองสุดท้ายของวันนี้กันเลยครับ บริเวณในฝั่งพระนครด้านใต้สะพานพุทธที่อยู่ติดกับท่าเรือสะพานพุทธ ตอนนี้ผมข้ามมาถึงในฝั่งพระนครแล้วครับ จุดนี้จะเป็นด้านใต้ของสะพานพุทธ ส่วนขวามือของผมจุดนี้จะเป็นที่ตั้งของแม่น้ำเจ้าพระยา ในจุดนี้ก็จะมีผักตบชวาแล้วก็ขยะลอยเกลื่อนแม่น้ำในจุดนี้เลยครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านด้วยการดูแลรักษาความสะอาดเพื่อความสวยงามของประเทศไทยครับ สำหรับสะพานพระพุทธยอดฟ้า ชื่ออย่างเป็นทางการว่าสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ เป็นสะพานถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าที่สุดในประเทศไทย เชื่อมต่อการคมนาคมระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานคร ที่ปลายถนนก็จะเป็นถนนตีเพชร แขวงวังบูรพาภิรมย์เขตพระนคร กับปลายถนนอีกด้านหนึ่งจะเป็นฝั่งของถนนประชาธิปก แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรี สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พร้อมกับปฐมบรมราชานุสรณ์ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของสะพานในฝั่งพระนคร โดยปัจจุบันสะพานแห่งนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทครับ ในส่วนของการก่อสร้างนะครับ เริ่มก่อสร้างสะพานแห่งนี้ตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และได้เปิดใช้งานนะครับ เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ยังไงก็ติดตามกันไปครับ สำหรับการปรับปรุงสะพานพุทธในจุดนี้ เอาไว้จะเริ่มมีการปรับปรุงเมื่อไหร่ แอดจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ